อุ้ย
เสื้อเปื้อนอะไม่ทำไงดีอะ
ไปซักบ้านเราก่อนไหมล่ะ
ภาพอย่างนี้ซักไม่ออกแน่เลย
ซักออกสิบ้านเราอะนะใช้น้ำยาอเนกประสงค์อะแถวบ้านเขาใช้กันนะซักคราบอะไรก็ออกหมดแล้ว ลองดูไหมล่ะ
งั้นไปกันเถอะมา
ไป
แล้วเนี่ยจะซักออกเหรอ
ออกสิเชื่อเนี่ยลองดูนะคราบอย่างเงี้ยสบายมาก
อืม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เป็นไง
อุ้ยสะอาดจริงๆเลยอะทำยังไงอะ
เอาไว้เดี๋ยวมันต้องมีเครื่องมืออะเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังแล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวเอาเสื้อตัวนี้ไปตากก่อนดีกว่าเนาะ
นี่กะจะซื้อซื้อสักร้อยยี่สิบลูกก็พอไปเพาะ
เอ็น เจ็ดสิบ สารทำให้เกิดฟอง หนึ่งกิโลกรัม เกลือป่น หนึ่งกิโลกรัม น้ำหมักมะกรูด ห้าลิตร
เอาไว้งี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป
น้ำด่างขี้เถ้า ห้าลิตร
แต่แต่ที่ผ่านไปซื้อกับว่า เอาไว้งี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยมันแข่งกัน มันแข่งกันออก
ผ่ามะกรูดออกเป็นแปดชิ้นต่อลูก
เราผ่าแล้วเราต้องคว่ำลงนะคะ อย่างหงายนะคะ ถ้าหงายแล้วมันพลิกมือ เราต้องคว่ำนะคะ แล้วก็ผ่า ผ่าทีละครึ่งละครึ่งไปนะคะ นี่ได้กี่ชิ้นละหนึ่งฝา อ่าได้ค่ะ
จะเข้ากัน ถ้าคนไม่เข้าใจวิธีการทำจริงๆเขาก็คิดว่าส่วนผสมทั้งหมด รวมรวมรวมแล้วก็คนคนมันไม่ได้ มันก็จะแยกส่วนออกไป
ใครได้สองลูกแล้ววางมีดเลยแล้วถอยหลังเลยค่ะ อ่า อันนี้เดี๋ยวอันนี้เต็มเขียงแล้วมาใส่ถังนี้เลยนะคะ ในถังนี้จะมีจุด
เทน้ำตาลสีรำหัวเชื้อจุลินทรีย์ ลงถังผสมกัน ใส่มะกรูดที่ผ่า
อย่าไปสับงานเดี๋ยวมือ
เติมน้ำ คนให้เข้ากัน
มีอีกอันหนึ่งนี่
และปิดฝาทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า วัน จากนั้นนำมากรองเอาแต่น้ำ ถ้าใช้ไม่หมดให้ใส่ไว้ในภาชนะทึบแสง เก็บได้นานหนึ่งปี
ใช่ไหมอ่าตอนนี้เราใส่น้ำหมักมะกรูดอ่า ก็ เท่าเดิมที่เรา
มันสามสิบหรือยี่สิบลิตรจำไม่ได้
แรกเรา นะครับให้สังเกตดูว่าเราเอามากขนาดไหน
พอไหมได้ไหมยี่สิบลิตร
พอแล้วมั้ง
ผมว่าจะโทรห้ามันแต่แต่ที่ผ่าน
นำขี้เถ้าผสมน้ำคนให้เข้ากัน ทิ้งไว้ ห้าถึงเจ็ด วัน ตักน้ำใสๆจากด้านบนมาใช้
อุ้ยคุณอะไร ยัง
อืม
อืม แล้ว ไหม
อืม
เอาขึ้นยัง
เอาละอ่ะเอาขึ้นมาดิ อืม อืม
เจ็ดสิบใส่ก่อนเลยนะคะ
นำ เอ็น เจ็ดสิบ เทลงในถัง
มันเป็นหัวเชื้อ
เติมเกลือป่น คนให้เข้ากัน โดยคนไปทางเดียวกัน ไม่ควรคนย้อนกลับ จะทำให้เกิดฟอง
สีลม
เกลือจะทำให้ไม่จับตัวกัน
การตกผลึกของปาล์มนะครับ การตกผลึก
พูดรู้เรื่อง
เออเดี๋ยวให้พูดรู้เรื่อง
อ่ะลูกชายแกะแกะลงไป
ขั้นตอนนี้ขั้นตอนที่สองใส่เกลือลงไป
แก่แล้วอย่าทิ้งงั้นดิแก่
เติมน้ำหมักมะกรูดสลับกับน้ำด่างขี้เถ้า เกลือป่นทีละน้อย ค่อยๆคนให้เข้ากันไปเรื่อยๆจนหมด
เพราะว่าอะไร
ทิ้งไว้หนึ่งคืน
การผสม
น้ำมันจะใส
เรื่อยๆ
และเทใส่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับ
เทโกกเลยมันเป็น
บางครั้งเนี่ยเรามองเห็นว่าเอ้ยใส่ทีเดียวได้ไหมไม่ได้ จะไม่เป็นน้ำยาล้างจานเลย มันจะเป็นอย่างอื่นไปเลย
มันจะใสมัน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 เป็นก้อนมันไม่ยอมแตกตัว
ปฏิกิริยาทางเคมีมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
แล้วมันจะเป็นขัดส้วมไหมอะครับ
คะ
มันจะขัดส้วมได้ไหม
ได้ครับ
ได้สิคะก็คือตัวน้ำยาเทขาว เอ็น เจ็ดสิบ เนี่ยตัวซักฟอกอยู่แล้ว ทุกตัวที่เราทำนี่เป็นตัวซักฟอกซักล้างเรื่องไขมัน
ล้างจานได้ซักผ้าได้
ผงซักฟอกคือเคมีนะคะ
ผ้าเกาะมา
เราพยายามหลีกเลี่ยงเคมี เมื่อเราพยายามหลีกเลี่ยงเคมีเราก็ต้องใช้ธรรมชาติเข้ามา ใช้สมุนไพรเข้ามา มาผสมผสาน
เติมไปสักครึ่งกิโล แบ่งเติมสลับด้วยเลยจนหมดจนหมด ก็จะใช้เวลาที่ประมาณนั้น
คนเร็วนิดนึงคนเร็วนิดนึงพี่นครพี่นครคนเร็วนิดนึง
หน้าใครโชว์ตอนเนี้ย
ส่วนผสม
เฮ้ยนี่ไงทายเททีเดียวเลย
ก็ไม่เป็นไร
น้ำด่างขี้เถ้าเป็นยังไง
การเติมแต่ละครั้งเราต้องต้องให้ดูก่อนนะครับว่าเราคนเข้ากันได้หรือยังนะครับการเติมแต่ละครั้งให้เติมอย่างอื่นต่อไปอีก
น้ำมันทานนะสีดำอ่ะที่เท่าเตาฟืนจะเป็นสีขาว
อ่าเริ่มเข้ากันแล้วครับ
ไม่ได้นะคะ
เข้ากันแล้วหนึ่งแล้วเติม
เพราะว่าน้ำขี้เถ้าเป็นไอ้นี่
เอาเติมน้ำด่างได้
แทนน้ำยาขัดขาวได้เลย
เติมได้แล้ว
เติมน้ำด่างได้เข้ากันแล้ว
นี่มันน้ำเปล่าไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเนี่ยเราก็จะใส่เหมือนกันสลับกันไปพร้อมละพอหมดตัวนี้เราก็เติมเกลือ พอจางมากๆเราก็เติมเกลือ
แป้ง
ไม่ได้ทำรูปร่างอะไรอย่าง
แล้วคนกี่นาทีนะครับทั้งหมด
ปอปอปอ
ก็เป็นชั่วโมงอ่ะจนฝ่าน้ำจะหมดเหรอลูก
บอกห้านาที
เอ้ห้านาที
ห้านาทีขั้นตอนสองขั้นตอนแรกครับ ใส่คนตั้งแต่ที่แรกก็ใส่เกลือ แต่ละครั้งห่างกันประมาณห้านาที แต่ตอนขั้นตอนนี้คนจนหมดส่วนผสมทั้งหมด
อ่ะทีนี้ใครอยากลองทำมาใครอยากลองคนแทนลุงเลย
ที่มันเหลวนี่คือ เอ็น เจ็ดสิบ แน่เลยที่มัน
ที่ทำให้เป็นฟอง เอ เจ็ดสิบ ทำให้เกิดฟอง
เลิกบางยัง
จับไว้ด้วยเดี๋ยวล้ม
ใช้ทำความสะอาด น้ำยาหนึ่งส่วน ต่อน้ำเปล่าสิบส่วน กำจัดแมลง น้ำยาหนึ่งร้อยซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร